เพียงเสี้ยววินาที สะพานที่ใช้เวลาหลายปีสร้างกลับถล่มลงต่อหน้าต่อตา เสียงเหล็กหักดังสนั่นเสียงกรีดร้องสะท้อนทั่วแม่น้ำ และท่ามกลางความตายทั้งหมดนั้นคนหนึ่งยืนมองมันพังลงด้วยมือที่เขาเป็นคนออกแบบเอง นี่คือเรื่องจริงของวิศวกรผู้สูญเสียทุกอย่างเพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว แต่เบื้องหลังของหายนะมีบางสิ่งที่ใครก็ไม่เคยรู้ความลับที่แม้แต่คนตายก็ยังไม่ยอมปล่อยวาง คลื่นน้ำเสียงจากใต้น้ำจะบอกคุณว่าความผิดหนึ่งครั้งอาจทำลายชีวิตได้กี่พันคน เช้าวันนั้นแสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านหน้าต่างห้องทำงานเล็กๆของพากินวิศวกรหนุ่มวัยสามสิบปลายๆที่กำลังจ้องจอคอมพิวเตอร์อย่างเงียบงันเสียงคลิกเมาส์ดังเบาๆสลับกับเสียงพัดลมที่หมุนช้าๆในอากาศร้อนอบอ้าวเขาขยับแว่นตาบนสันจมูกสูดหายใจลึกพลางมองแบบแปลนของสะพานที่กำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของจังหวัดเล็กๆแห่งนี้สะพานแห่งความหวังที่ผู้คนรอคอยมานานนับสิบปี ในใจของพากินมีทั้งความภูมิใจและความกลัวปะปนกันเขารู้ดีว่าสะพานแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่โครงสร้างคอนกรีตและเหล็กกล้าแต่มันคือความฝันของคนหลายพันชีวิตที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำพวกเขาเชื่อว่าสะพานนี้จะเชื่อมชีวิตเชื่อมโอกาสและเชื่อมอนาคตแต่สำหรับพากินเขากลับรู้สึกว่ามันคือภาระอันหนักอึ้งที่กดทับอยู่ในใจ เมื่อเขาเดินออกจากห้องเสียงหัวเราะของภรรยาและลูกชายวัยห้าขวบดังขึ้นจากครัวกลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยมาแต่จมูกภาพนั้นทำให้เขายิ้มบางๆแต่ลึกในดวงตายังคงมีเงาแห่งความเหนื่อยล้าเขาทำงานติดต่อกันเกือบเดือนโดยไม่ได้หยุดพักเพราะผู้บริหารต้องการเร่งเปิดสะพานก่อนกำหนดเพื่อให้ทันฤดูท่องเที่ยว ไม่มีใครรู้ว่านาทีที่พากินยกช้อนข้าวต้มขึ้นกินคือหนึ่งในเช้าที่สงบที่สุดก่อนพายุแห่งโชคชะตาจะเริ่มพัดโหมเข้ามาในชีวิตของเขา เสียงเครื่องจักรดังก้องไปทั่วไซต์ก่อสร้างกลางแม่น้ำเหล็กเสาปูนและแรงงานนับร้อยกำลังเคลื่อนไหวราวกับร่างกายเดียวกันพากินเดินตรวจงานพร้อมกับสมุดบันทึกในมือเขามองดูคนงานที่กำลังผูกเหล็กเส้นเขียนโน้ตเล็กๆลงในกระดาษและหันไปมองเสาใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำเขาพึมพำในใจว่ามันบางไปแต่ก็พยายามปัดความคิดนั้นออกไป เขาเคยเสนอให้เพิ่มขนาดของเสาเพื่อความมั่นคงแต่คำตอบจากผู้บริหารคืองบไม่พอทุกครั้งที่พากินพยายามยืนยันเขามักได้รับสายตาเย็นชาจากหัวหน้าฝ่ายการเงินและคำพูดที่ฟังดูเหมือนคำขู่อย่าทำให้โครงการล่าช้าเสียงนั้นยังคงก้องในหัวของเขาทุกครั้งที่มองเสาเหล่านั้น พาคินยืนมองเส้นขอบฟ้าที่ไกลออกไปแดดร้อนแรงสะท้อนกับผิวน้ำจนแสบตาแต่ในใจของเขากลับหนาวเย็นอย่างประหลาดมันเหมือนมีบางสิ่งกำลังรอวันแตกหักอยู่ใต้ผิวน้ำเงียบงันแต่แน่นอน บางครั้งหายนะไม่ได้เริ่มจากเสียงระเบิดแต่มันเริ่มจากความเงียบที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ในค่ำคืนนั้นพากินกลับถึงบ้านชายตามเคยลูกชายหลับไปแล้วบนโซฟาภรรยานั่งเงียบอยู่ในมุมห้องแสงไฟสีเหลืองสลัวสะท้อนในดวงตาเธอเธอพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าหักโหมนักเลยแต่เขาเพียงยิ้มจางๆแล้วตอบกลับด้วยเสียงเบาอีกไม่นานทุกอย่างก็จะเสร็จแล้ว เขาเดินเข้าไปในห้องลูกชายมองใบหน้าเล็กๆที่หลับสนิทและรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดหัวใจเขาอยากให้ลูกได้ภาคภูมิใจในพ่อที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่แต่ในขณะเดียวกันเขาก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำลายทุกอย่างที่เขารัก คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องพากินนอนไม่หลับเขามองแบบแปลนที่วางอยู่บนโต๊ะซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกเส้นสายเหมือนเส้นเลือดของสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นแต่ภายในนั้นมีบางจุดที่ไม่สมบูรณ์และเขารู้ดีว่ามันอาจกลายเป็นจุดจบ บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าความรับผิดชอบอาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่รัดคอเราเองและไม่มีทางหนีได้ รุ่งเช้าสายฝนยังโปรยปรายพากินขับรถฝ่าถนนที่เปียกชื้นมาถึงไซต์งานเสียงคนงานโวยวายเบาๆมาพบว่ามีรอยร้าวเล็กๆปรากฏขึ้นตรงฐานเสาหลักเขารีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบเอามือแตะผิวปูนที่เย็นเฉียบความรู้สึกเหมือนมีดแทงแล่นผ่านหัวใจ เขาโทรหาหัวหน้างานทันทีแต่ปลายสายกลับตอบว่าไม่ต้องกังวลรอยร้าวธรรมดาเดี๋ยวก็เคลือบใหม่เขากัดฟันแน่นพยายามเก็บอารมณ์และกลับไปเขียนรายงานโดยหวังว่าผู้บริหารจะอ่านมันจริงๆคราวนี้ แต่รายงานนั้นไม่เคยถึงมือใครเลยมันถูกทับไว้ใต้แฟ้มเอกสารบนโต๊ะของเขาเองเพราะพากินลังเลว่าจะส่งดีหรือไม่เขากลัวว่าจะถูกโยนออกจากงานเขากลัวว่าจะกลายเป็นตัวปัญหาเขาเลือกเงียบ และนั่นคือความเงียบที่มีเสียงดังที่สุดในชีวิตของเขาเพราะมันกำลังนับถอยหลังไปสู่วันหายนะ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาโครงการคืบหน้าอย่างรวดเร็วผู้ว่าจังหวัดเตรียมมาทำพิธีเปิดสะพานอย่างเป็นทางการสื่อมวลชนเริ่มมาถ่ายภาพคนในชุมชนต่างตื่นเต้นและพูดถึงมันด้วยรอยยิ้มพากินยืนมองจากระยะไกลความรู้สึกในใจกลับตรงข้ามกับทุกคนเขาไม่รู้ว่าความกลัวของเขาคือความจริงหรือเป็นเพียงภาพหลอนจากความกังวล คืนนั้นเขาเดินกลับไปที่สะพานคนเดียวแสงไฟถนนส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกายเขาเดินช้าๆลูบมือไปตามรอยปูนเย็นๆและหยุดตรงกลางสะพานลมพัดแรงจนเสื้อเชิ้ตสะบัดเขาหลับตาสูดหายใจลึกและพูดในใจว่าอย่าพังนะ แต่เสียงของเขาถูกลมพัดหายไปในความมืดเหมือนเสียงคำสาบานที่ไม่มีใครได้ยินเหมือนสะพานกำลังกลืนคำภาวนานั้นลงไปในแม่น้ำอันเงียบสงัด ไม่มีใครรู้ว่าคืนที่พากินยืนอยู่กลางสะพานนั้นคือคืนสุดท้ายที่มันยังคงปลอดภัย เช้าวันต่อมาท้องฟ้าใสแดดแรงและลมอุ่นผู้คนเริ่มมารวมตัวเพื่อรอชมพิธีเปิดอย่างคึกคักเด็กๆวิ่งเล่นชาวบ้านถือพวงมาลัยมาไหว้สะพานใหม่พากินยืนอยู่ใกล้เสาหลักเขายกมือไหว้ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแม้ในใจลึกๆเขายังได้ยินเสียงเตือนบางอย่างจากในอก ในขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเสียงจากเพื่อนร่วมงานที่กรีดร้องว่าฐานรากฝั่งใต้มีการเคลื่อนไหวพากินหันขวับใบหน้าเขาเปลี่ยนสีแต่เสียงพิธีกรกลับกลบทุกอย่างผู้ว่ากำลังกล่าวเปิดสะพานเสียงปรบมือดังก้องทั่วลาน เขาวิ่งสุดแรงไปทางฝั่งใต้เหงื่อไหลอาบหน้าแม้แสงแดดจะแผดจ้าแต่ในใจเขากลับมืดมิดเขาตะโกนให้ เสียงหวีดแหลมของเหล็กเสียดสีกันดังขึ้นพร้อมแรงสั่นสะเทือนเบาๆที่พื้นสะพานพากินหยุดหายใจเพียงเสี้ยววินาทีก่อนทุกอย่างจะเริ่มเกิดขึ้นราวกับภาพช้า เขาเห็นสายเคเบิลที่ยึดคานหลักเริ่มสั่นเขาเห็นนกฝูงหนึ่งบินหนีขึ้นฟ้าและเห็นแววตาตื่นตกใจของชาวบ้านที่อยู่บนสะพานหันมามองกันอย่างสับสนเสี้ยววินาทีนั้นหัวใจของเขาหยุดเต้น เสียงดังครืนสนั่นสะเทือนสะพานทั้งสายเสาเหล็กกลางน้ำเริ่มโค้งงอและแยกออกจากกันเสียงโลหะหักเสียงคนกรีดร้องและเสียงน้ำกระเซ็นผสมกันกลายเป็นเสียงเดียวของความหายนะพากินยืนอึ้งมองเห็นสะพานทั้งเส้นพังทลายลงสู่แม่น้ำราวกับสัตว์ยักษ์ย้ายกำลังกลืนกินชีวิตทีละคน เขาวิ่งไปสุดแรงเท้าน้ำกระเซ็นเข้าตาเขาพยายามจะช่วยใครสักคนมือของเขาคว้าได้เพียงเศษผ้าเศษเหล็กและเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดับหายไปทีละเสียงในกระแสน้ำเชี่ยวที่เต็มไปด้วยฝุ่นปูนและเลือด ไม่มีเสียงใดเงียบงันไปกว่าหลังเสียงระเบิดของสะพาน เพราะความเงียบนั้นเต็มไปด้วยเสียงร้องที่ไม่มีใครได้ยินอีกเลย หลังเหตุการณ์สิ้นสุดลงพากินยืนอยู่ท่ามกลางซากเหล็กที่บิดเบี้ยวเขามองเห็นรองเท้าเด็กคู่หนึ่งลอยอยู่ในน้ำมันเล็กจนเกินไปที่จะเป็นของใครอื่นนอกจากเด็กที่เขาเคยเห็นวิ่งเล่นเมื่อวานเขาเดินเข้าไปเก็บมันไว้ในมือกำแน่นจนเลือดซึมจากปลายนิ้ว กลิ่นควันฝุ่นและเหล็กไหม้คลุ้งในอากาศเสียงไซเรนของรถกู้ภัยดังสลับกับเสียงคร่ำครวญของผู้คนพากินยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นที่ไร้ลมหายใจเขาไม่กล้าแม้แต่จะมองสบตาใครเพราะรู้ดีว่าทุกสายตาที่มองมันจะเต็มไปด้วยคำถามเดียวทำไม ฝนเริ่มตกอีกครั้งน้ำฝนไหลรวมกับน้ำตาที่ไหลจากใบหน้าเขาเขามองขึ้นไปบนฟ้าท้องฟ้าที่เคยใสเมื่อเช้ากลับมืดดำราวกับร่วมไว้อาลัยให้ชีวิตที่หายไปในไม่กี่นาทีที่ผ่านมา บางครั้งธรรมชาติไม่ได้เป็นคนทำลายมนุษย์แต่มนุษย์ต่างหากที่ทำลายกันเองด้วยความประมาทเพียงเสี้ยวเดียว ค่ำคืนนั้นไซต์ก่อสร้างกลายเป็นพื้นที่แห่งความเศร้ารถพยาบาลวิ่งเข้าออกไม่หยุดร่างของผู้เสียชีวิตถูกวางเรียงยาวใต้ผ้าขาวพากินเดินผ่านร่างเหล่านั้นช้าๆเท้าของเขาสั่นจนแทบก้าวไม่ออกเสียงเจ้าหน้าที่ประกาศจำนวนผู้เสียชีวิตดังสะท้อนในหัวเขาซ้ำไปมาผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ตัวเลขนั้นเหมือนค้อนหนักที่กระแทกลงกลางใจเขาทรุดลงคุกเข่ากับพื้นโคลนสะโพกของเขาเปรอะเลือดและดินเขามองเห็นเพียงมือที่เย็นชาใต้ผ้าขาวและรู้ว่าไม่มีคำขอโทษใดจะพอสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกแล้ว เขาถูกพาออกจากพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่แต่สายตายังคงมองย้อนกลับไปยังซากสะพานกลางน้ำเหมือนมันยังคงมีเสียงกระซิบเบาๆจากคนที่จมหายไปในนั้น ความผิดพลาดครั้งหนึ่งอาจเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีแต่ผลของมันอาจหลอกหลอนไปทั้งชีวิต เช้าวันถัดมาข่าวสะพานถล่มกระจายไปทั่วประเทศโทรทัศน์ทุกช่องเปิดภาพเดียวกันภาพสะพานที่พังครึ่งหนึ่งจมอยู่ในแม่น้ำและเสียงผู้ประกาศข่าวที่เอ่ยชื่อพากินวิศวกรผู้ออกแบบสะพานซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขานั่งอยู่ในห้องเล็กๆของตำรวจใบหน้าโทรมเสื้อติดคราบเลือดแห้งมือสั่นจนไม่สามารถถือแก้วน้ำได้ ในหัวของเขามีแต่ภาพซ้ำๆเด็กที่ลอยในน้ำหญิงชราที่กรีดร้องเสาเหล็กที่หักกลางเสียงปรบมือมันวนซ้ำเหมือนภาพยนตร์ที่ไม่มีวันจบเขาอยากตื่นจากฝันร้ายแต่ความจริงกลับตบหน้าเขาแรงขึ้นทุกครั้งที่หายใจ พากินถูกสอบปากคำเขาตอบได้เพียงว่าผมเตือนแล้วแต่ไม่มีหลักฐานไม่มีอีเมลไม่มีรายงานเพราะทุกอย่างที่เขาเขียนไว้ยังคงอยู่ในโต๊ะทำงานของเขาเอง บางครั้งความกลัวจะเสียงานฆ่าคนได้มากกว่าความโหดร้ายของโชคชะตา หลายวันผ่านไปเมืองทั้งเมืองกลายเป็นเงียบงันร้านค้าปิดโรงเรียนปิดผู้คนไว้ทุกสีดำทั่วเมืองพากินไม่กล้าออกจากบ้านเสียงสื่อเสียงผู้คนเสียงด่าทอจากโลกออนไลน์กรีดลึกเข้าไปในใจของเขาทุกวันเขาไม่ตอบโต้อะไรเลยมีเพียงความเงียบที่กัดกินเขาทีละน้อย คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ในห้องมืดมองแบบแปลนของสะพานบนโต๊ะอีกครั้งรอยปากกาสีแดงวงไว้ตรงจุดที่เขาเคยสงสัยกลายเป็นสัญลักษณ์ของบาปเขายื่นมือไปแตะมันเบาๆแล้วหัวเราะออกมาในความมืดเสียงหัวเราะที่ปนเสียงร้องให้ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงของคนหรือของเงาในใจ เขาเปิดหน้าต่างออกลมเย็นพัดเข้ามาเสียงแม่น้ำยังคงดังอยู่ไกลๆแต่ไม่มีเสียงเรือไม่มีเสียงคนมันเป็นความเงียบที่หนักแน่นเหมือนแม่น้ำกำลังไว้อาลัยให้สะพานและคนที่สูญหายไปพร้อมกัน แม่น้ำยังคงไหลแต่หัวใจของคนบางคนหยุดอยู่ตรงวันนั้นตลอดไป หลายสัปดาห์ต่อมารัฐบาลตั้งคณะกรรมการสอบสวนพากินถูกเรียกตัวมาทุกวันเขานั่งอยู่ในห้องประชุมยาวเหงื่อซึมทั่วฝ่ามือเขาฟังเสียงคนพูดถึงตัวเองในฐานะผู้ต้องสงสัยราวกับเขาเป็นแค่ตัวเลขในรายงานหนึ่งฉบับ ทุกคำถามคือการเฉือนหัวใจซ้ำคุณรู้รอยร้าวก่อนหรือไม่คุณทำไมไม่แจ้งคุณมีส่วนรู้เห็นกับการลดต้นทุนหรือเปล่าเขาอยากตอบอยากตะโกนอยากบอกความจริงทั้งหมดแต่ไม่มีใครอยากฟังทุกคนต้องการเพียงคนรับผิดชอบเพื่อปิดเรื่องนี้ลง เมื่อออกจากห้องประชุมเขาเห็นครอบครัวของเหยื่อยืนรออยู่ด้านนอกบางคนถือภาพถ่ายบางคนร้องไห้บางคนขว้างขวดใส่เขาเขาไม่หนีเขาแค่ยืนนิ่งให้ขวดนั้นกระแทกหน้าเลือดไหลแต่เขาไม่เช็ดเพราะมันยังไม่เท่ากับเลือดที่เขารู้สึกอยู่ข้างใน ไม่มีคำพิพากษาใดจะโหดร้ายเท่ากับความรู้สึกผิดที่ตัดสินเราทุกลมหายใจ พากินกลับบ้านตอนค่ำเห็นภรรยากำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าลูกชายยืนกอดตุ๊กตาอยู่เงียบๆเขาไม่พูดอะไรเพราะรู้ว่าคำพูดใดๆไม่มีความหมายอีกต่อไปเสียงประตูบ้านปิดเบาๆคือคำตัดสินสุดท้ายของครอบครัวที่เขาเคยปกป้องไม่ได้แม้แต่ชีวิตเดียว คืนนั้นเขาเดินกลับไปยังริมแม่น้ำอีกครั้งจุดที่สะพานเคยตั้งตระหง่านตอนนี้เหลือเพียงเสาโค้งบิดที่โผล่ขึ้นจากผิวน้ำเหมือนซี่โครงของสัตว์ตายพาคินยืนมองอยู่นานก่อนจะค่อยๆคุกเข่าลงและร้องไห้โดยไม่มีเสียง น้ำตาของเอ ท้องฟ้าเช้าวันนั้นสดใสอย่างผิดปกติแสงแดดส่องกระทบแม่น้ำเป็นประกายระยิบราวกับผืนเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดเสียงเครื่องขยายดังขึ้นจากริมฝั่งวันนี้คือวันแห่งประวัติศาสตร์เสียงพิธีกรประกาศก้องกลางลานผู้คนหลายพันคนรวมตัวกันอย่างมีความหวังเด็กๆวิ่งเล่นด้วยรอยยิ้มชาวบ้านถือพวงมาลัยเดินข้ามสะพานใหม่อย่างภาคภูมิใจไม่มีใครรู้เลยว่าพื้นใต้เท้าพวกเขากำลังเริ่มสั่นไหวอย่างช้าๆพาคินยืนอยู่ปลายสะพานเขามองดูผู้คนเดินข้ามไปมาดวงตาเขาเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่เคยจางลงเลยตั้งแต่วันแรกเขาสังเกตเห็นรอยปูนบางจุดเริ่มมีรอยแต่เป็นเส้นจางๆแต่เสียงเพลงเสียงหัวเราะและเสียงกล่าวเปิดงานกลบทุกสัญญาณอันตรายเหล่านั้นไปจนหมด เขาอยากเข้าไปหยุดทุกอย่างอยากตะโกนบอกให้ทุกคนออกจากสะพานแต่เสียงในลำคอเหมือนถูกขังไว้โดยความกลัวเขากลืนคำเตือนไว้ในใจแล้วมองไปยังผู้ว่าที่ยืนถือกรรไกรเตรียมตัดริบบิ้นสีแดงเสี้ยววินาทีก่อนหายนะ บางครั้งเสียงปรบมือก็กลบเสียงคำเตือนของโชคชะตาได้สนิทจนกระทั่งมันสายเกินไป เมื่อริบบิ้นถูกตัดลงเสียงโห่ร้องดีใจดังทั่วลานเด็กคนหนึ่งปล่อยลูกโป่งสีแดงขึ้นฟ้ามันลอยสูงขึ้นเรื่อยๆก่อนจะหายไปในแสงแดดและทันใดนั้นเสียงปังก็ดังขึ้นจากใต้สะพานเหมือนเสียงปืนใหญ่ พากินหันขวับเขามองเห็นเสาค้ำฝั่งใต้กระตุกแรงเสียงเหล็กแตกดังต่อเนื่องเหมือนเสียงร้องของสัตว์ที่กำลังเจ็บปวดพื้นสะพานเริ่มแยกออกกลางสายตาผู้คนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าความคิดจะตามทันเขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องเสียงคนตะโกนชื่อคนรักเสียงของเด็กที่ร้องเรียกแม่ สะพานทั้งเส้นเริ่มเอียงอย่างช้าๆก่อนจะถล่มลงไปในแม่น้ำพร้อมเสียงระเบิดของเหล็กและคอนกรีตผู้คนร่วงหล่นราวกับฝนที่ไม่มีวันหยุดพากินพยายามวิ่งเข้าช่วยแต่แรงระเบิดจากโครงสร้างที่แตกผลักเขากระเด็นล้มลงพื้น ในวินาทีนั้นเวลาเหมือนหยุดนิ่งไม่ใช่เพราะความสงบแต่เพราะโลกทั้งใบกำลังพังทลายไปพร้อมกัน เสียงน้ำกระแทกดังก้องฟองน้ำแตกกระเซ็นขึ้นมาพร้อมเศษเหล็กและร่างของผู้คนที่จมหายพากินพยายามลุกขึ้นเขาวิ่งไปยังขอบแม่น้ำเหงื่อและเลือดไหลปนกันบนใบหน้าเขาเห็นชายคนหนึ่งพยายามดึงภรรยาไว้แต่ไม่ทันเห็นแม่คนหนึ่งยื่นมือไปหาลูกแต่คว้าได้เพียงเสื้อที่ขาดครึ่ง เขากระโดดลงน้ำโดยไม่ลังเลน้ำเย็นจัดบาดผิวราวกับมีดเขาดำน้ำลงไปดึงร่างคนขึ้นมาส่งให้เจ้าหน้าที่ทีละคนเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังอยู่รอบตัวแต่มีเพียงสองมือที่เขามีสองมือที่ไม่อาจช่วยใครได้ทั้งหมด ในที่สุดเขาหยุดนิ่งมองไปรอบๆเห็นเพียงซากเหล็กขนาดมหึมาที่บิดในน้ำและคราบเลือดที่ลอยขึ้นมาพร้อมคลื่นแม่น้ำที่เคยใสกลับกลายเป็นสีเทาขุ่นเหมือนโคลนผสมเหล็ก ไม่มีสิ่งใดโหดร้ายไปกว่าการได้ยินเสียงขอชีวิตจากคนที่เราไม่สามารถช่วยได้ เวลาผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีสะพานทั้งเส้นหายไปจากผิวน้ำเหลือเพียงเศษเสาโค้งที่โผล่ขึ้นมาราวกับหลุมศพกลางแม่น้ำพากินยืนอยู่ริมฝั่งมองภาพนั้นด้วยสายตาเบลอราวกับคนหมดสิ้นชีวิตเขาไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้หรือไม่เพราะตอนนี้ทั้งร่างกายและหัวใจชาไปหมด เสียงไซเรนดังขึ้นจากระยะไกลรถพยาบาลรถดับเพลิงเริ่มทยอยเข้ามาเสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่สั่งการปนกับเสียงร้องไห้ของคนที่สูญเสียลูกหลานทุกอย่างดูวุ่นวายเหมือนภาพในฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงพากินค่อยๆเดินไปที่ขอบน้ำอีกครั้งเห็นรองเท้าเด็กคู่เล็กๆลอยอยู่เขารู้ทันทีว่าเป็นของเด็กชายคนหนึ่งที่เคยทักเขาทุกเช้าระหว่างตรวจงาน เขาก้มลงเก็บรองเท้าคู่นั้นไว้ในมือน้ำตาที่แห้งไปแล้วเริ่มไหลอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาในอกของเขาเอง ทุกครั้งที่เขาหลับตาเขาจะได้ยินเสียงรองเท้าเล็กๆนั้นตกลงน้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันจบ หลังเหตุการณ์ผ่านไปหลายชั่วโมงพื้นที่ทั้งบริเวณกลายเป็นเขตปิดกู้ภัยยังคงค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจติดอยู่ใต้ซากพากินยืนอยู่ตรงขอบแม่น้ำอย่างไร้เรี่ยวแรงเสื้อผ้าเปียกโชกเขาเห็นชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆมือของชายคนนั้นสั่นเขาถือภาพถ่ายของลูกสาววัยสิบสองปีที่หายไปในเหตุการณ์นั้น ชายคนนั้นมองหน้าเขาสายตาเต็มไปด้วยความแค้นความเสียใจและคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบพากินไม่กล้าพูดอะไรเขาเพียงก้มหน้ารับแรงตบที่ฟาดเข้าที่แก้มจนเลือดซึมเขาไม่โกรธไม่ป้องกันเพราะรู้ดีว่าความเจ็บนั้นยังไม่เท่ากับสิ่งที่ชายคนนั้นสูญเสียไป ฝนเริ่มตกอีกครั้งละอองฝนปนกับเลือดและน้ำตาเขายืนอยู่ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของผู้คนเหมือนถูกกักไว้ในขุมนรกของความทรงจำที่ไม่มีวันลืม และในนาทีนั้นเองเขารู้ว่าความตายไม่ใช่การลงโทษแต่คือการปลดปล่อยจากบาปที่ยังคงอยู่กับเขาทุกลมหายใจ เมื่อเวลาผ่านไปจนเย็นท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีจากน้ำเงินเป็นเทาเข้มพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหลือเพียงแสงสุดท้ายสะท้อนบนผิวน้ำที่นิ่งสงบเกินจริงพากินมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แตกละเอียดเขาเห็นเรือกู้ภัยลากเศษเหล็กขึ้นมาและทุกรอบที่มีศพถูกยกขึ้นเสียงร้องไห้จะดังขึ้นเหมือนคลื่นที่ไม่มีวันสงบ เขารู้ว่าในบรรดาร่างเหล่านั้นมีคนที่เขาเคยยิ้มให้ทุกวันคนที่เคยส่งข้าวกล่องให้ตอนตรวจงานมีแม้แต่คนงานที่เคยช่วยเขาตอนขับรถตกหลุมเขาอยากตายแทนพวกเขาอยากย้อนเวลากลับไปเพื่อหยุดทุกอย่างไว้แต่ความจริงไม่มีถอยหลังให้เขาได้เลือกอีกแล้ว ข้างกายของเขามีเศษแผ่นป้ายโครงการตกอยู่มันเขียนว่าสะพานแห่งความหวังตัวอักษรถูกคราบเลือดทับจนเหลือเพียงคำว่าหวังที่อ่านแทบไม่ออก คำว่าหวังในวันนั้นกลายเป็นคำที่เจ็บที่สุดในชีวิตของเขา คืนนั้นพากินกลับไปที่ห้องพักของโครงการทุกอย่างเงียบสงัดเขานั่งอยู่คนเดียวในความมืดไม่มีเสียงเครื่องจักรไม่มีเสียงหัวเราะของคนงานเหมือนสถานที่ทั้งแห่งกลายเป็นสุสานที่ยังหายใจได้เขาหยิบสมุดบันทึกเก่าขึ้นมาเปิดหน้าที่มีรายงานรอยร้าวที่เขาไม่เคยส่ง หมึกสีดำบนกระดาษซีดจางไปบางส่วนแต่คำที่เขาเขียนไว้ยังชัดต้องตรวจ เช้าวันถัดมาหลังเหตุสะพานถล่มเมืองทั้งเมืองปกคลุมด้วยความเงียบแปลกประหลาดเหมือนทุกคนพูดกันด้วยสายตาแทนคำพูดเสียงข่าวดังตามลำโพงในตลาดสะพานใหม่ถล่มมีผู้เสียชีวิตมากกว่าสามร้อยรายเสียงนั้นดังซ้ำไปซ้ำมาจนกลายเป็นเสียงหลอนในหัวของพากินเขานั่งอยู่ในห้องสอบสวนดวงตาแดงก่ำเสื้อเปียกชื้นจากฝนและน้ำตา ตรงข้ามเขาคือเจ้าหน้าที่สอบสวนสองคนหนึ่งในนั้นพูดเสียงแข็งคุณเป็นหัวหน้าวิศวกรโครงการใช่ไหมครับพากินพยักหน้าเบาๆโดยไม่มองหน้าใครมีรายงานว่าคุณทราบเรื่องรอยร้าวก่อนเปิดใช้งานจริงหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงกลางอกเขาอย่าโกหกอย่าพูดว่าไม่รู้แต่ความจริงมันติดอยู่ในใจเขาเพียงตอบเบาๆครับ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันทีไม่มีเสียงเครื่องบันทึกไม่มีเสียงฝนมีเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาทุกคนในห้องรู้แล้วความผิดพลาดนั้นเริ่มต้นจากเขา บางครั้งความเงียบของคนหนึ่งดังกว่าการระเบิดทั้งสะพาน ข่าวแพร่กระจายไปทั่วประเทศภาพของพากินในชุดเปียกฝนตอนช่วยคนถูกสื่อใช้เป็นภาพประกอบข่าวแต่แคปชั่นใต้ภาพกลับเขียนว่าวิศวกรผู้รับผิดชอบโครงการสะพานมรณะภายในวันเดียวชื่อของเขากลายเป็นคำสาปชาวบ้านเรียกเขาว่าฆาตกรในคราบวิศวกร เมื่อเขากลับถึงบ้านหน้าประตูมีช่อดอกไม้สีดำและป้ายเขียนด้วยเลือดแดงสดว่าคืนชีวิตให้พวกเขาลูกชายวัยเจ็ดขวบของเขายืนมองด้วยความกลัวภรรยาของเขาเดินเข้ามากอดลูกไว้แน่นไม่แม้แต่จะสบตาเขาทำไมพี่ถึงไม่บอกว่าโครงสร้างมีปัญหาน้ำเสียงของเธอสั่นเครือแต่หนักแน่นพอจะทำลายเขาได้ทั้งคน พากินไม่มีคำตอบเขาเพียงพูดว่าฉันคิดว่ามันไม่ร้ายแรงและเสียงของเขาก็ขาดหายไปเหมือนคำพูดถูกกลืนโดยความผิด ไม่มีคำว่าคิดว่าสำหรับชีวิตคนเพราะทุกการคาดเดาคือความตายที่มีตัวตน คืนวันนั้นเขานั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานมองแฟ้มเอกสารโครงการที่กองอยู่ตรงหน้าเขาเปิดทุกหน้าด้วยมือสั่นเห็นลายเซ็นของตัวเองอยู่เต็มไปหมดเหมือนตราประทับแห่งความผิดที่ไม่มีวันลบได้ภาพใบหน้าของผู้เสียชีวิตผุดขึ้นในหัวเป็นร้อยร้อยใบหน้าเด็กคนแก่คนงานคนในหมู่บ้านทุกคนล้วนเชื่อใจเขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามีข้อความแจ้งเตือนหลายร้อยข้อความไม่มีแม้แต่ข้อความให้กำลังใจมีแต่คำด่าคำสาปแช่งและภาพศพของเหยื่อที่ถูกส่งมาพร้อมคำว่านี่คือผลงานของคุณเขาปล่อยโทรศัพท์ตกพื้นเสียงกระแทกเบาๆแต่ในใจกลับดังสนั่นเหมือนเสียงสะพานถล่มอีกครั้ง เขาเงยหน้ามองกระจกเงาเห็นใบหน้าของตัวเองซีดขาวดวงตาไร้ชีวิตจิตใจคนที่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่พากินวิศวกรผู้นำความหวังอีกต่อไปแต่เป็นพากินผู้สร้างความตาย คนเราสามารถสร้างสะพานได้เป็นพันๆแห่งแต่พังเพียงแห่งเดียวก็พังทั้งชีวิต วันต่อมาภรรยาเก็บของออกจากบ้านเธอพูดเพียงสั้นๆว่าฉันไม่อาจอยู่กับคนที่คนทั้งเมืองเกลียดได้ก่อนจะพาลูกชายจากไปโดยไม่หันกลับมามองพาคินยืนนิ่งอยู่ตรงประตูมองเงาของเธอหายไปในฝนที่โปรยลงมาเหมือนคำพิพากษาสุดท้าย เขาเดินกลับเข้าไปในบ้านที่ว่างเปล่าเสียงหยดน้ำจากหลังคารั่วตกกระทบพื้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจของเขาที่แผ่วลงเรื่อยๆเขาเปิดโทรทัศน์ข่าวยังคงเล่นภาพสะพานถล่มซ้ำๆเสียงผู้ประกาศบอกว่าคณะกรรมการตรวจสอบสรุปว่าเป็นความผิดพลาดจากการออกแบบและการไม่ตรวจสอบซ้ำ เขาหัวเราะในลำคออย่างคนหมดเรี่ยวแรงหัวเราะทั้งน้ำตาเพราะไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว คนที่ถูกโลกตราหน้าว่าผิดมักไม่ได้กลัวการตายแต่กลัวว่าความจริงจะไม่มีวันถูกฟัง หลายวันผ่านไปเขาเริ่มเดินทางกลับไปที่แม่น้ำอีกครั้งบริเวณที่เคยเป็นสะพานตอนนี้มีเพียงเหล็กบิดและเศษคอนกรีตกองอยู่บนพื้นชาวบ้านยังคงวางดอกไม้และจุดธูปให้ผู้เสียชีวิตพากินยืนอยู่ไกลๆไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเด็กคนหนึ่งชี้นิ้วแล้วพูดกับแม่ว่าคนนี้แหละที่ทำให้พ่อเราตาย เขาก้มหน้าไม่พูดไม่ปฏิเสธแค่ยิ้มเศร้าๆเพราะเด็กคนนั้นพูดถูก เขาเดินไปที่ขอบแม่น้ำมองลงไปในน้ำที่นิ่งจนสะท้อนหน้าเขาชัดเจนเหมือนสะพานยังคงอยู่ใต้ผิวน้ำรอให้เขาลงไปเจอเขานั่งลงบนพื้นดินเย็นเฉียบหยิบรองเท้าเด็กคู่เล็กๆที่เขาเก็บไว้วันนั้นออกจากกระเป๋าเสื้อผ้าเก่าของเด็กยังติดคราบโคลนจางๆเขากอดมันแน่นไว้กับอก เขาไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงลมหรือเสียงของเด็กคนนั้นที่ยังร้องเรียกช่วยด้วยอยู่ใต้แม่น้ำยามเย็นแสงอาทิตย์สีส้มตกกระทบผิวน้ำเหมือนเปลวไฟพากินนั่งมองอยู่นานเขาหยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมขึ้นมาเขียนเพียงประโยคเดียวลงบนหน้าสุดท้าย สะพานอาจพังได้แต่ใจคนไม่ควรพังตาม เขาปิดสมุดลงวางไว้บนพื้นแล้วมองฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีเสียงน้ำไหลเบาๆเหมือนปลอบประโลมแต่ก็เหมือนกระซิบเตือนว่าเขาไม่สามารถหนีจากความจริงได้ เมื่อความมืดคืบเข้ามาเขาลุกขึ้นยืนเงียบอยู่ตรงขอบน้ำลมหายใจสุดท้ายเต็มไปด้วยกลิ่นสนิมและน้ำตาเขาหลับตาเหมือนกำลังขอโทษใครบางคนในใจก่อนที่เขาจะก้าวลงช้าๆสู่แม่น้ำที่เคยกลืนสะพานของเขาไป น้ำเย็นจัดเหมือนวันนั้นแต่คราวนี้มันไม่ได้กลืนชีวิตของใครนอกจากของเขาเอง เงียบเงียบจนไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจเต้นไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงคนมีเพียงเสียงน้ำไหลผ่านเหนือศีรษะของเขาน้ำเย็นจัดที่กลืนร่างเขาไว้ใต้สะพานที่ครั้งหนึ่งเขาสร้างด้วยมือของตัวเอง พากินลืมตาขึ้นกลางความมืดเขาเห็นเงาเหล็กที่บิดอยู่รอบตัวแสงบางอย่างลอดผ่านผิวน้ำลงมาเป็นลำเหมือนสะพานยังคงยืนอยู่เหนือศีรษะแต่ทุกอย่างกลับกลับด้านเหล็กที่เคยตั้งตรงกลับชี้ลงราวกับกรงขังเขาพยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมามีเพียงเสียงสะท้อนแผ่วๆจากใต้ผิวน้ำที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ทำไมเสียงนั้นพูดเบาๆเหมือนมาจากหลายร้อยปากหลายร้อยชีวิตที่จมหายไปพร้อมกันเสียงนั้นเรียกชื่อเขาพากินพากิน เขารู้ดีว่าพวกเขาไม่ต้องการคำตอบพวกเขาแค่ต้องการให้เขารับฟัง ใต้ผืนน้ำที่เงียบงันยังมีเสียงของคนที่ไม่มีวันได้พูดอีกแล้ว เวลาผ่านไปเท่าไรไม่รู้ในที่แห่งนั้นไม่มีแสงไม่มีวันไม่มีคืนมีเพียงความรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังถูกกลืนไปเรื่อยๆพากินเดินอยู่ในความว่างเปล่าใต้สะพานมองเห็นเงาคนหลายร้อยคนเดินสวนไปมาโดยไม่มีใบหน้า เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขามือเล็กๆถือรองเท้าอีกข้างหนึ่งไว้แน่นรองเท้าที่เขาเคยเก็บไว้ในโลกของคนเป็น เด็กชายเงยหน้ามองเขารอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นพ่อสร้างสะพานให้คนข้ามใช่ไหมครับ พากินไม่อาจตอบได้น้ำตาไหลแต่หยดน้ำตากลับลอยขึ้นไปแทนที่จะตกลงมาเพราะโลกนี้กลับหัว เด็กชายยื่นมือออกมาไม่เป็นไรหรอกครับสะพานมันสวยมากแค่พ่อไม่ทันได้ข้ามเองเท่านั้น แล้วรอยยิ้มของเด็กก็หายไปในละอองน้ำเหลือเพียงความเงียบที่อุ่นแปลกๆในใจเขา บางทีการให้อภัยไม่ได้มาจากคนที่อยู่แต่มาจากคนที่จากไปก่อน เบื้องบนโลกยังคงหมุนต่อไปแม่น้ำถูกกั้นด้วยสะพานใหม่อีกครั้งผ่านไปหลายเดือนผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ที่ตรงกลางแม่น้ำมีบางสิ่งไม่เหมือนเดิมเสียงลมพัดผ่านเสาเหล็กที่เหลืออยู่มันไม่ใช่เสียงลมธรรมดา คนเรือบางคนบอกว่าในคืนที่น้ำสงบจะได้ยินเสียงผู้ชายพูดเบาๆว่าระวังรอยร้าว ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเสียงใครแต่ทุกคนจำได้ดีว่าเสียงนั้นจะดังขึ้นตรงเวลาเดียวกันกับวันที่สะพานพังเวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที พากินมองภาพนั้นจากเบื้องล่างเงาของสะพานใหม่ทอดลงมาบนผิวน้ำเขาไม่โกรธไม่เศร้าอีกแล้วมีเพียงความสงบที่ค่อยๆกลืนใจเขาเห็นคนมากมายเดินข้ามไปมาเห็นรอยยิ้มเห็นเด็กที่วิ่งถือบอลข้ามสะพานโดยไม่กลัวอีกต่อไป สะพานใหม่อาจสร้างด้วยเหล็กแต่สร้างขึ้นจากบทเรียนของคนตาย คืนหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ริมแม่น้ำเธอสวมชุดดำและถือรูปถ่ายของพากินไว้แน่นนั่นคือภรรยาของเขา เธอมองน้ำที่ไหลเอื่อยพลางพูดเบาๆฉันให้อภัยเธอแล้วพากินน้ำตาเธอไหลลงในแม่น้ำละลายไปกับกระแสน้ำอย่างช้าๆใต้ผืนน้ำพากินยืนอยู่ตรงนั้นราวกับได้ยินทุกถ้อยคำเสียงของเธอก้องอยู่ในหัวเขาเหมือนปลดโซ่ตรวนบางอย่างออกจากใจที่แบกไว้เนิ่นนาน เขามองขึ้นไปเห็นหยดน้ำตานั้นตกลงมาพอดีกับหน้าเขาและมันอุ่นอุ่นกว่าครั้งไหนๆเขายิ้มเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของเขาจะเริ่มกลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่ผิวน้ำและหายไปในแสงจันทร์ บางคนตายไปเพื่อให้คนอื่นได้มีชีวิตต่ออย่างมีสติและความรับผิดชอบ หลายปีผ่านไปมีพิพิธภัณฑ์เล็กๆสร้างขึ้นใกล้สะพานแห่งนั้นภายในมีรูปถ่ายของผู้เสียชีวิตทั้งหมด ตรงมุมหนึ่งมีแบบแปลนสะพานเก่าที่พากินเคยวาดวางอยู่พร้อมข้อความสั้นๆจากเขา สะพานนี้สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมผู้คนไม่ใช่เพื่อตัดพวกเขาออกจากกัน เด็กนักเรียนที่มาทัศนศึกษามักจะหยุดอ่านตรงนั้นครู่หนึ่งแล้วครูจะพูดว่า จำไว้นะลูกความผิดพลาดของคนหนึ่งอาจเป็นบทเรียนให้ทั้งโลกได้เรียนรู้ ภายนอกพิพิธภัณฑ์ลมยังคงพัดผ่านโครงเหล็กเสียงลมแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบ ขอให้ข้ามอย่างระมัดระวัง และเสียงนั้นยังคงอยู่จนถึงวันนี้